แก๊งเพื่อนซี้ของเบลล่าราณี เปิดแก๊งเพื่อนซี้ของเบลล่าราณี สวยแบ๊วน่ารักทุกคนในชื่อแก๊งลูกเจี๊ยบ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกละครยุค สี่จี จริงๆค่ะ สำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีของวิกสาม ที่แจ้งเกิดสุดๆ กับบทแม่หญิงการะเกดในละครบุพเพสันนิวาส อีกทั้งเรื่องล่าสุดของเธออย่างกงกรรมก็เล่นได้อินไม่แพ้กันเลย แต่จะว่าไปในวงการบันเทิงไทยของเราก็มีเหล่าดารามากมาย ที่มีแก๊งอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นแก๊งนางฟ้าของสาวเจนนี่ แก๊งเฟอร์บี้ของสาวแมท และล่าสุดแก๊งลูกเจี๊ยบของสาวเบลล่าราณี ซึ่งในความแบ๊วความน่ารักของแก๊งลูกเจี๊ยบนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะแต่ละคนนั้นสวยระดับนางเอกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นพริม รณิดา โม มนชนก บัวนรินทิพย์ พัดพัดลัดฟ้า และบิวตี้บล็อกเกอร์สาวแพรว จารัสพิมพ์ เรียกได้ว่าแต่ละคนสวยหน้าตาคล้ายกันสุดๆเลยล่ะค่ะ